กลางวันแสกๆเลยนะคะ วันนี้ทางร้านจัดส่งเป็นอาหารทะเลแห้งให้นะคะ เป็นปลาหมึกแห้งจากร้านบัวทองนะคะสำหรับใครที่สนใจอาหารทะเลแห้งสามารถเข้ามาดูในเพจได้นะคะ จัดส่งในงานไหมได้นะคะ อีก 3 วันงานไหมก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็เดือนหน้าจะเป็นงานเกษตรนะคะ สามารถสั่งสินค้าอาหารทะเลแห้งปลาหมึกแห้งปลาช่อนทะเลปลาหวานได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โอ้คนเยอะมากเลย
เขาบอกแล้วว่ามา มั่นใจแล้วว่าจะมาด้วย
โอ้
ไม่ เพื่อนนี้หน่อยก็ผมไม่ได้ยินมาเนี่ย
ฟรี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  โอ้บรรยากาศคนมาเที่ยวงานไหมตอนกลางวันแสกๆนะคะ ของวันที่ 8 เดือนธันวานะคะ ปี 66 คนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือแค่กลางวันแสกๆนะ ถ้าตอนเย็นคือแทบจะแบบ
อันนี้แค่
แต่วันที่ 5 ใช่ไหมหนักใช่ไหม
แต่ว่าอยู่ค่ะว่าหน้าก็ว่า
อันนี้รถส่งของของเรานะคะ เป็นม้าเร็วให้เลยนะคะ สั่งแป๊บนึงมาส่งถึงที่เลยนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ มาแล้วถึงแล้ว